บอตอนใส่กับคิดอยู่พี่แซวไปให้กับคิดอยู่ว่าเอ้าพอติดปุ๊บ เอ๊ะบอกหอยขึ้นใหญ่แท้ กูล้มลงนี่กูสิบอกปักคว้าบนไต่สิฮอดอันขอนแก่นบอมันใหญ่อยู่หรอพี่เดี่ยว
ปักหัวใจนะคะ อย่าให้ลมหรือปักหัวใจกลางนั้นเลยนะคะ
มันใหญ่อยู่หรอ
ได้เดี๋ยวคนไม่รู้
คือตะกรุดให้
นี่แหละ ตายเพราะหอยครับ
นี่แหละครับว่าระวังตายเพราะหอย ที่มาที่ไปพี่น้องเดินทางกลับ จังหวัด อย่างหลังเขากลับไซเนี่ย
ประจวบไปจวบไปมาประจวบ
ประจวบ
ประจวบไปแวะ
ครึ่งทาง
กลับสมุยเอ้ยกลับจากสมุยสีเขากรุงเทพแต่ว่านอนครึ่งทางเพราะว่าไกลมากสิบกว่าชั่วโมงไม่ไหวนะครับผมประจวบพังแน่คืนนี้ <laughs> พรุ่งนี้เราก็ไปเล่นที่กรุงเทพนะครับพี่น้องแต่ว่าบอกหอย
สองศูนย์
แม่บอกหอยใหญ่มาก
ได้เพราะเรามาสุราษฎร์ไง
แบบ อันนี้คือไม่ใช่สมุยนะสมุยแหมนู่นสมุยธรรมดาเป็นสมุยนะครับพี่น้อง
เออ
อันนี้ใครซื้อมาแม่แซมหรอหรือว่าของพี่ซี
แม็กคิงซื้อมา
เอาแม่คิงเหรอ
ได้คิง
แม่คิงซื้อมาขอบคุณแม่นะที่หวังดีประสงค์ร้ายอาจจะห้ามลมเพราะว่าลมก็คือคอหอยขาด บักหอยปากคอตายเพราะอะไร
ตายเพราะหอยตายเพราะหอย
ผู้ชายระวังตายเพราะหอยนะฮะทุกคนดู
เอากุญแจลงมาไหม
เรากลับบ้านเราเดินทางแต่ละครั้งสมุยสนุกมากรอบนี้นะครับผม
พี่แซมมีอะไรข้างบนอีกไหมนี่
มีงานก็จ้างอีกเลยนะชาวสมุยมีงานคอนเสิร์ตงานวัดงานวางงานบวชงานสวดกินดองโตเกียวมิวสิครับทุกเทศกาลเลยสามารถติดต่อได้อยากมาสมุยอีกเหมือนเดิมงานวัดงานบวชงานวันเกิดงานอะไรก็มาได้
ของเด็กน้อยอ่ะก็เลยถือมานั่งขึ้น
นี่หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดอยู่บนห้องนะคะ
เหมือนเดิมนะครับคิดถึงโตเกียวมิวสิกด้วย นะฮะ